อ้าววันนี้มาดูกันนะครับ อันนี้เป็นน้ำยาล้างจานของ Amway ชื่อว่า Dish Drops ราคาขาย 255 ราคาสมาชิก 230 แพงไหม แพงครับ เมื่อก่อนถ้าเราไม่รู้วิธีการใช้เราก็คิดว่าแพง วิธีการใช้จริงๆนะครับ เขาจะมีขวดผสมให้ โดยการเติมน้ำไปขนาดนี้นะครับ เติมน้ำไปขนาดนี้ และตรงนี้เป็นน้ำยาจากขวดนี้นะครับ แบ่งมาแบบนี้ได้ 12 ขวด ตกขวดละ 19 บาท 19 บาทก็คือเมื่อผสมแล้วเนี่ย ปริมาณเขาก็คือ 500 ซีซีก็คือครึ่งลิตรนะครับ 19 บาท แต่ถ้ายี่ห้อทั่วไปขนาดถ้าเป็นครึ่งลิตรเหมือนกัน ก็ประมาณ 35 บาท เพราะฉะนั้นเมื่อเทียบแล้วของ Amway ถูกกว่านะครับ คราวนี้ถูกกว่าถ้ามันไม่ดีจริงมันก็ไม่น่าใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการว่ามันสามารถกำจัดคราบไขมันได้ดีขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมลองดูนะครับ อันนี้เป็นน้ำมันพืช ปกติจานช้อนเราก็ต้องเปื้อนน้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูอยู่แล้วนะครับ ผมใส่ไปในจาน1ช้อนนะครับ แล้วก็ในจานนี้เหมือนกัน1ช้อนนะครับ เท่าๆกันนะครับ คนให้เปื้อนเหมือนกันทั้งสองจานนะครับ คราวนี้เราเอาน้ำยาล้างจานทั่วไปขจัดคราบดูนะครับ เติมไป1ช้อนเหมือนกันครับ และของ Dish Drops นะครับ เราเติมไปในน้ำในจาน1ช้อนเหมือนกันนะครับ ลองมาคนทำความสะอาดดูนะครับ ดูว่าตัวไหนสามารถกำจัดคราบไขมันและล้างออกได้ดีกว่ากันนะครับ อันนี้ของ Amway ครับ แล้วเราลองมาทำความสะอาดดูนะครับ ว่าตัวไหนล้างได้ง่ายกว่านะครับ โดยใช้น้ำปริมาณเท่ากันนะครับ สูงประมาณสักเซนหนึ่งครับ ลองทำความสะอาดดูอันนี้เหมือนกันครับ ทำความสะอาดเหมือนกันครับ น้ำเท่ากันครับ จะเห็นความแตกต่างว่า ถ้าใช้ Dish Drops จะล้างขจัดคราบได้ง่ายกว่านะครับ แล้วก็จะไม่มีกลิ่นตกค้างในขณะของทั่วไปนะครับ ต้องใช้น้ำเยอะนะครับ เวลาล้าง ขจัดคราบได้ไม่ดีเท่านะครับ โอเค เพราะฉะนั้น น้ำยาล้างจาน Dish Drops ของเรานะครับ ประหยัดกว่า ล้างได้ง่ายกว่านะครับ แล้วคราวนี้ มาดูว่ามีฟองเยอะไหมครับ มาดูว่ามีฟองเยอะไหม วิธีการใช้นะครับ วิธีการใช้ก็คือว่า เรามีน้ำใส่กระมังไว้แบบนี้นะครับ แล้วอันนี้เป็นฟองน้ำธรรมดา วิธีการใช้คือ เทใส่ฟองน้ำนะครับ แค่นี้ก็พอนะครับ แล้วก็ขยำฟองน้ำดูนะครับ จะเห็นว่า มีฟองเยอะนุ่มมือ ไม่รัดมือถึงแม้ว่าเราจะไม่ล้างด้วยออกด้วยน้ำเปล่าอีกครั้งก็ตาม เพราะว่า ในน้ำยาล้างจาน Dish Drops นะครับ มีส่วนผสมของ ว่านหางจระเข้เวลาใช้ไปนานๆ ผิวมือเราจะนุ่มนวลด้วยนะครับ ก็เพราะฉะนั้นก็น่าใช้ดีไหมครับ โอเคครับ แค่นี้ครับ